ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรขอกราบอาราธนาครับ
ตั้งใจรับพรกันนะ หลับตาเบาๆ น้อมใจของเราไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตามระลึกนึกถึงบุญบารมีความดีทั้งหลายที่เราสั่งสมมา จนถึงวันนี้ ดูก่อนอานนท์ ธรรมะและวินัย ที่ตถาคต แสดงไว้ บัญญัติไว้แล้ว ธรรมวินัย เหล่านี้ จักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อการล่วงไปแห่งตถาคต พุทธดำรัสนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธบุตรทั้งหลาย ในยุคต้นพุทธกาลนั้น ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จำนวนมาก เห็นคุณค่าของธรรมวินัย เนื่องจากตัวเองได้ฟังธรรมจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งแม้น พระธรรมวินัยนี้ ที่พระศาสดาแสดงเอาไว้ สี่สิบห้า พรรษา แต่ว่ากว่าจะได้ ธรรมวินัยนี้มา ต่างก็ทราบดีว่าต้องใช้เวลานำกันบำเพ็ญบารมี ถึงยี่สิบอสงไขยเศษแสนมหากัป ดังนั้น จะต้องส่งต่อ พระธรรมวินัยนี้ไปสู่อนุชนรุ่นหลังให้ได้ แต่ในยุคนั้น ยังไม่มีการบันทึก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการท่องจำ ซึ่ง ผ่านมาถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ได้ผ่านการเก็บรักษาสืบทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสี่ยุคหลักๆ ยุคแรกเป็นยุคมุขปาฐะหรือการท่องจำ ธรรมวินัยท่องจำพระไตรปิฎก ซึ่ง ไม่ใช่แค่ท่องจำเพียงสี่ปี สี่สิบปี ท่องจำส่งต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า สี่ร้อยกว่าปี จนกระทั่งเข้าสู่ยุคที่สอง มีนวัตกรรม การจารลงในใบลาน ซึ่งประเทศที่เริ่มต้น คือประเทศศรีลังกา ภาษาบาลีไม่มีอักษรเป็นของตัวเองเป็นภาษาพูด ได้จารึกลงในอักษรสิงหล แล้วก็มีการจารต่อมาเรื่อยๆ เป็นอักษรพม่า อักษรขอมและอักษรธรรม รวมแล้วสี่อักษร นักวิชาการเรียกว่า สี่สายจารีต ส่งต่อกันมาแบบนี้ เก็บรักษากันมาแบบนี้ ข้ามพ้น ภัยสงคราม ภัยจากธรรมชาติ และภัยจากแมลงที่คอยทำลายใบลาน จนทั้งเข้าสู่ยุคที่สาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในประเทศนั้นในประเทศไทยนั้นตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการจัดทำพระไตรปิฎกเกิดขึ้นเป็นฉบับแรก พระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีแต่ใช้อักษรไทย และต่อมาก็ได้มีการจัดทำพระไตรปิฎกขึ้นมา ตามสี่สายจารีตคือ พระไตรปิฎก ของประเทศศรีลังกาก็เป็นอักษรสิงหล พระไตรปิฎกของประเทศพม่า ก็เป็นภาษาพม่า อักษรพม่า พระไตรปิฎก อักษรขอมมาเป็นพระไตรปิฎก ฉบับภาษาไทยกับกัมพูชา ส่วนพระไตรปิฎก ของสปป.ลาว ก็ได้มาจากคัมภีร์โบราณคือ อักษรธรรม พระไตรปิฎกเหล่านี้ ก็มีอายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีโดยประมาณ และก็ใช้กันต่อเนื่องเรื่อยมา มาถึงพวกเราที่ได้ยินได้ฟังคำสอน จาก หลวงพ่อ จากพระอาจารย์ทั้งหลาย ก็ล้วนมาจากพระไตรปิฎกที่ได้เก็บรักษามา ที่ได้จัดทำขึ้นเมื่อ สองพันสี่ร้อย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ทั้งนั้น จนกระทั่งเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เข้าสู่ยุคนวัตกรรมดิจิทัล เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว คุณครูไม่ใหญ่ ได้เมตตาสถาปนาโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน สิบห้าปีที่ผ่านมา มีขั้นตอนในการจัดทำ อยู่สี่ขั้นตอนหลักๆคือหนึ่ง ส่งทีมงานไปสำรวจว่า มีคัมภีร์ปฐมภูมิใบลาน อยู่ที่ประเทศใดอยู่ที่ตรงไหนบ้าง ซึ่งจากผลการไปสำรวจมา สิบห้า ปี ก็พบว่า สถานที่ที่เก็บคัมภีร์ใบลานที่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือวัด สองคือ หอสมุดแห่งชาติ สามคือห้องสมุดในมหาวิทยาลัย และสี่คือที่พิพิธภัณฑ์ รวบรวมมา สิบห้า ปี ประการที่สองคือการอนุรักษ์ ก็คือไปขออนุญาต สถานที่ที่เก็บคัมภีร์ใบลาน เข้าไปทำความสะอาด ไปจัดระเบียบ ส่วนนี้เป็นพระวินัย ส่วนนี้เป็นพระสูตร ส่วนนี้เป็นพระทิพพระพิธรรม จัดเรียงระบบระเบียบให้เรียบร้อย และก็บันทึกภาพด้วยไฟล์ดิจิทัล นำกลับมาสู่ประเทศไทย ถึงปีนี้แล้ว ภาพที่เก็บบันทึกมาได้ มีจำนวน สามล้าน ห้าแสนภาพ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการอ้างอิง ในการทำพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ขั้นตอนที่สามคือการปริวัติ และการเปรียบเทียบ ปริวัติคือการ แปลงอักษรหนึ่ง มาเป็นอักษรอีกอักษรหนึ่ง คัมภีร์ใบลานนี้ บันทึกด้วยสี่อักษรสี่สายจารีต คือสิงหล พม่า ขอม และก็ธรรม อักษรธรรม ต้องแปลงสี่สายอักษรนี้เป็นอักษรโรมัน เนื่องจากอักษรโรมันเป็นอักษรสากล ที่นักวิชาการทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ ที่เป็นการแปลงคัมภีร์ใบลาน ที่รวบรวมมาได้ เป็นอักษรโรมัน จากนั้นก็เปรียบเทียบทั้งสี่สายอักษร ว่า ในเล่มเดียวกัน ในพระสูตรเดียวกัน ในหน้าเดียวกัน ในบรรทัดเดียวกันนั้น เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร จากการทำงานมา ตลอดระยะเวลายาวนานถึงสิบห้าปี ทีมงานนักวิชาการก็พบว่า มีส่วนที่เหมือนกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่แตกต่างจากกัน ก็มาถึงขั้นตอนที่สี่ คือการจัดพิมพ์ และการเผยแพร่ การจัดทำพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยนั้น มีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันที่หนึ่งคือจัดทำเป็นหนังสือพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และเวอร์ชันที่สอง เป็น เวอร์ชันไฟล์ดิจิตอล ซึ่ง ในยุคปัจจุบันและในอนาคต คนจะอ่านหนังสือน้อยลง จะค้นคว้าหาข้อมูล ทุกสายวิชาทุกสายอาชีพ ทั้งทางโลกทางธรรม ผ่าน เครื่องมือ ทั้งหลายทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นผ่านโทรศัพท์มือถือ ผ่านแท็บเล็ตผ่านจอคอมพิวเตอร์ เข้าไปถึงไฟล์ดิจิตอล จึงเป็นที่มาว่าเวอร์ชันที่สองนี้ เป็นเวอร์ชันที่จะ เก็บ ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ค้นพบได้ค้นคว้ามา ที่ได้ไปหามา สี่ขั้นตอนนี้เป็นสี่ขั้นตอนของการ จัดทำพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ต่อมาคือความแตกต่าง ของพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย กับพระไตรปิฎกฉบับทั่วไปที่ใช้กันมายาวนาน มีความแตกต่างอยู่สี่ ประการเช่นเดียวกัน ประการที่หนึ่ง พระไตรปิฎกฉบับทั่วไปที่ใช้กันอยู่ มักจะอ้างอิงคัมภีร์ปฐมภูมิ ใบลาน อักษรใดอักษรหนึ่ง เช่นพระไตรปิฎกฉบับของประเทศศรีลังกา ก็อ้างอิงคัมภีร์ใบลาน อักษรสิงหล ของประเทศไทยกับกัมพูชา พระไตรปิฎกทั้งสองประเทศนี้ ก็อ้างอิงคัมภีร์ใบลาน อักษรขอม พระไตรปิฎกของประเทศเมียนมาก็อ้างอิงอักษรพม่า และพระไตรปิฎก ของของสปป.ลาว ก็อ้างอิง คัมภีร์ใบลานอักษรธรรม แต่พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยนั้น จะอ้างอิงคัมภีร์ปฐมภูมิทั้งสี่สายจารีตสี่สายอักษร ประการที่สอง ในส่วนคำสอนที่ไม่ตรงกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนังสือพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยนั้นจะมีฟุตโนต ระบุถึงรหัสที่สามารถเข้าไปค้นต่อได้ว่าที่แตกต่างกันนั้นแตกต่างกันอย่างไร ประการที่สาม พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยเวอร์ชั่นดิจิทัล ส่วนที่เป็นฟุตโนตนั้น เมื่อกดเข้าไป ศึกษาถึงความแตกต่าง จะมีภาพของคัมภีร์ใบลาน ยี่สิบ ฉบับ และพระไตรปิฎก ที่เป็นที่สากลใช้กันอีกสี่ฉบับ ขึ้นมาปรากฏให้เห็น ในประเด็นที่ต้องการค้นคว้า ว่าเหมือนกันและต่างกันอย่างไร ซึ่งไม่มี พระไตรปิฎกเวอร์ชัน ดิจิตอล ใดๆในโลกที่สามารถอ้างอิงข้อมูลได้มากถึงขนาดนี้ และประการที่สี่ นักวิชาการ ทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกก็ตาม สามารถเข้าถึง พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยเวอร์ชั่น อักษรโรมันได้ คอมเมนต์ได้ และก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุง ในเวอร์ชั่นต่อๆไปให้ดีขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นสี่ความแตกต่าง ของพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย กับพระไตรปิฎกทั่วๆไป ซึ่งอาจเราอาจจะจำง่ายๆไว้ว่า สี่ยุค สี่สายจารีต สี่ขั้นตอนการจัดทำ และสี่ความแตกต่าง เมื่อพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยนี้ เสร็จแล้ว พวกเราทั้งหลาย จะได้ชื่อว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่ได้มีส่วนสนับสนุนให้ พระไตรปิฎกฉบับที่ สมบูรณ์มากที่สุดในโลก ในยุคปัจจุบันนี้เกิดขึ้น แล้วก็ได้ส่งต่อ คำสอนอันมีคุณค่านี้ ไปสู่อนุชนรุ่นหลังอีกยาวนานแสนนาน ตามนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นจากการ สนับสนุนการจัดทำพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยและการอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน ประการแรก เราจะมีสายบุญหนาแน่นกับพระพุทธศาสนา ไปเกิดในภพใดชาติใดก็จะเกิดในดินแดนที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ประการที่สองจะแวดล้อมไปด้วยบัณฑิตนักปราชญ์ แวดล้อมด้วยกัลยาณชน ชนผู้มีจิตใจอันดีงาม ประการที่สามก็จะมีดวงปัญญาสว่างไสว แทงตลอดในสรรพวิชาโดยเฉพาะ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประการที่สี่ ที่สำคัญก็คือถึงคราวบุญบารมีเต็มเปี่ยม ก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เราไม่ได้มีส่วนร่วม ในยุคมุขปาฐะ คือการท่องจำพระไตรปิฎก เราได้มีส่วนร่วม ในยุคที่จาร พระธรรมวินัยลงในคัมภีร์ใบลาน เราก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำพระไตรปิฎก ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีที่แล้ว แต่เป็นบุญญาลาภของเรา ที่ได้ความได้รับความเมตตาจากคุณครูแม่ใหญ่ ได้สถาปนาโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยให้เกิดขึ้น ในยุคที่เปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิตอล เราได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ที่จะส่งต่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่อนุชนรุ่นหลังอีกยาวนาน คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหากุศลอันยิ่งใหญ่ของท่านทานะบดีทั้งหลายได้ตั้งใจมาร่วมถวายพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และอนุรักษ์คัมภีร์โบราณใบลานในครั้งนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของผู้ใหญ่อาจารย์ มรัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทานะบดีทั้งหลายได้ตั้งใจ กระทำไว้แล้วในอดีตและได้กระทำในวันนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลกันเข้าให้เป็นตบะ เดชะ ภารวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทานะบดีทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวอันตรายใดๆจะได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยกุศล ขอให้สำลิดผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มีตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ